สาม
โอเคนับ
สอง หนึ่ง อ่ะ อะไรอ่ะ
เอาไม่พูดละ
กูไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้วันนี้เราจะมาทำให้ครอบครัวเราคนอื่นรักกันนะครับ
แตกแยกดิ
เอ้ยใช่ครับใช่ครับไปไป
แตกแยกตรงนี้นะแก
โอ้โห
เจอแล้วกูเจอพีเตอร์แล้วกูเจอ
ไหน
เรดาร์กูสแกนไม่เคยผิดมีสองคนอื้อหือหลายคนเลย
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หน้าหน้าแก่ครับหน้าแก่มากเลยชื่ออะไรครับเนี่ย แล้วพี่ผู้หญิงนะครับ
อ่าชื่อเจียค่ะ
เกียร์
เจียค่ะเจีย
อ๋อเจีย
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
จำผมได้ไหมไม่ไม่ผมจะถามว่าจำผมได้ไหม
อ๋อใครอ่ะ
ที่เราคุยกันเมื่อวานอ่ะที่พี่พาผมไปหาผู้หญิงคนอื่นอ่ะที่ที่หัวแดงๆอ่ะน่ารักน่ารักอ่ะ
เอินไม่ใช่แหละ
ใช่ผมจำพี่ได้พี่อะไรนะเดวิลปะ
นะผมไม่ได้มานะ
พี่อยู่กับผมถูกไหมพีเตอร์
จริง
หาสาว
ร้องเลย
ไม่ดีพี่ไม่ดี
หัวแดงเสื้อแดงอ่ะ
ถูก
เลย
ผมสั้นปะ
คนนั้นอ่ะที่พี่แนะนำอ่ะชื่ออะไรนะอะไรอะไรม่อนๆอ่ะเอ้า อยู่ไม่ได้ละ
สวัสดีครับ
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 พี่ชายนี่หน้าคุณคุณนะเนี่ย
คนไหนผมหมอผมหน้าโหล
ใช่ใช่
ชื่ออะไรครับ
จากตีมาเลย
ผมหมอ
ใช่
ใช่
ชื่อไอโลนครับ
ไอโรนสมชื่อ แล้วอะไรอยู่ข้างบนครับไอ้เหลือง
ขโมยเขามาติดครับ
อ๋อ
พี่ก็บอกสิว่าพี่
นาฬิกาครับนาฬิกายืมเพื่อนมาปะ
พี่หนีออกจากวัดมา
เฮ้ย
อ้าวนี่เจ้าอาวาสเหรอ
ใช่
เจ้าอาวาสเหรอ
จริงๆต้องนอนแล้วเนี่ยต้องจำวัดแล้วสรุปคือจำวัด
ไม่อยากจำวัดแต่อยากจำหน้าเธออะไรเงี้ย เฮ้ย
เอ้ยใครสอนแต่งตัวเนี่ย
เอ้ยนักท่องเที่ยวเฮีย
ไอเรดา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกางแขนด้วยไหมโอ้แขนผม
โอ้โหดูดิดูดิ
ตักเยอะกว่ากูอีกสวัสดีครับ
ว่าไงว่าไงครับว่าไง
โอ้โหน่ารักมากเลยครับ
ครับผม
เสียงแบบขาวโม้เลยอ่ะ
สวัสดีครับ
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 ว่า
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชายหน้าคุณนะเนี่ย
ว่าไงที่เจอกันอ่ะจำไม่ได้ฮะ
ต่อยตึงอะต่อยตึงอะ
แต่พระรามสามอ่ะถูกปะ
เฮ้ยบ้าบอ
ไม่มีบ้าบออ่ะ
ผมอยู่พระรามผมอยู่พระรามสี่
เฮ้ย
พระรามสามพระรามสามเมื่อเมื่อวานอ่ะ
อืมใช่ครับอ๋อผมเดินไปผม
แล้วพี่ผู้หญิงคนนี้ใครพี่ผู้หญิงคนนี้ใครอ่ะ
คนนี้คนนี้หลานครับ
เอาแล้วแล้วคนหัวเหลืองอะ
เขาเป็นหลานคนนี้เป็นหลานเขาคนเหลือง
คนนี้หลานคนนี้หลานคนเหลืองคนเหลืองแฟนคนเหลืองแฟน
แล้วหลานโสดปะ
หลานหลานหลานโสดครับไม่รู้อยู่แต่ไม่รู้อยู่หรือเปล่าเฮ้ยฮัลโหลอยู่ปะเนี่ยเออกินข้าวอยู่
ชื่ออะไรครับหลานอะ
ตามเขาไปสิ
ถ้ากินข้าวไม่อร่อยกินผมได้นะครับ
เฮ้ย
ไม่เอาหนูกินอาหาร
เฮ้ย
โดนโดน
กินอาหาร
หนูกินอาหารครับ
กินอาหารอะไรครับ
กินอาหาร
เยอะระวัง
พี่อ่ะไปทะเลกัน
เฮ้ย
ไป
ไม่ไป
ทะเลทะเลทะเลชี้จุดเขาเรียกชี้จุด
ชี้จุดชี้โพงกันลอกเอ้ยเย้ตึมเลยไอ้เล่เฮีย
แล้วใครทำถังแก๊สระเบิดมานะ
มีด้วยเหรอ
นี่เห็นไฟแล้วไม่เห็นเหรอ
ใจเย็นครับวัยรุ่น
กำบอ
วะ
ไอ้ก็ก็กลัวครับหนูเลยก็ก็กลัวก็ก็กลัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หนวดพี่นี่เท่มากเลยครับเอาเอามาจากไหนอ่ะ
อะไรนะ
หนวดหนวดพี่เท่มากเลยครับแบบแบบหนวดแบบเฟี้ยวเฟี้ยวเลย
ถอนไหมมามาผ่า
บ้าแล้วแม่งไหวมาที่บ้านหายไปไหน ตีนครับ
ถือว่าขอเอาคุยนัวมั่งละกันโทษครับ
สักกำปอกครับมึงอะ
โทษครับเล่ช่วยกูด้วยเฮ้ยกูล้อหมาเขากงล้อหมาเขากงล้อหมาเขากงเฮ้ยกูโดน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 ไอ้เล่
ลากมาดิมึงลากมาดิ
โอ๊ยมาดิมาดิมาดิเหี้ย
ดี
โอเคโอเคโอเคไอ้เล่
เข้ามาเข้ามาแล้วลุมซุม
มึงเข้ามาดิ มาดิมึงเข้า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 มาดิ มาดิ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
อุ้ยเหี้ยพูดมาโอ้ย โอ้ย อันนี้
กูลำกูลำ
อันนี้อันนี้
เดี๋ยวลำพีเตอร์ต้องลำจังหวะนี้ต้องลำพีเตอร์
มาดิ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 
Two hours later.
เออ
เฮ้ยพี่ ตาย
กูฮาวะเฮ้ยบ้านพักตากอากาศไอ้เหี้ยเล่มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ยินครับ
ไม่เอากูสักบาท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีผู้หญิงสวัสดีใครครับเนี่ย
สวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีทุกคนครับเฮ้ยก็ดีมารยาทดีงาม
เฮ้ย คืนนี้มารยาทดีจริง
มารยาทดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยมันใช้ emote ได้ป่าวะ
ครับสวัสดีครับ
ทั้งวันแม่งคุย
เอ้ยมานี่ดิเอ้ยเล่งมานี่อย่าบัว
โยโย่ fuck you fuck you โอเค
อ่ะกูขอใครอ่ะ
ไปขอมาทำไมอ่ะ
อย่าเอ้า
อ๋อ
อย่าโบ
วันนี้นี่ใครนอนตายวะ
อย่าโบ
อย่า
ทิ้งไปแล้วเดี๋ยวนี้ทิ้งไปแล้ว
โอเคสำหรับวันนี้ก็อะไร
ขอลาตัวไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อน